ไม่ได้ยิน
แต่ง
ไม่ได้ยินเลยอ่ะเบล
เบลบอกไม่ได้ยินด้วย
อะไรนะ
ไม่ได้ยิน
มึงก็เรียกเขาขึ้นมาเล่นเองเดี๋ยว น่าจะมีเลือด ถ้าตบฉันอีกนะ
ทำไม
กูเตะจริงๆเลย
มึงจะถอยทำไมล่ะมึงเข้าไปสิเออ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเชียร์
โอ้พี่
ผมร้องไห้สู้เขา
ทำไม
ถ้าตบฉันอีกฉันจะจูบเธอ
เอา
เอาสิ เอาสิ
เอาแต่ไอ้เบลสู้เขาดิ
เอาสิ
สู้ดิวะ
สู้สิมึงอย่าไปยอมดิ
ได้ยินไหมคะ
เฮ้ย
ไม่ได้ยินอีกแล้ว
วันนี้เล่นลิเกทำไมน้ำตาไหลวะ
สู้เขาน้อง
โอ๊ย
มันการแสดงมันการแสดง
ไม่เอาแล้วไม่สู้แล้วร้องแล้ว
การแสดงเราต้องอดทนต้องอดทน
และทะเลาะกับผัวมาด้วย ผัวไม่กลับบ้านมาเป็นอาทิตย์แล้ว
ไปไหนเราเล่นลิเก
ลิเกนักรำ
เราว่าห่าง จมูกเงย
โอ้เป็นแนวเลย
กับมือ ผู้
โอ้ย
ชม จะถึง
ร้องยังไงให้หูแดงข้างเดียว
ข้างใน
ข้างซ้ายแหละข้างซ้าย
มาลองเหี้ยนักวิจารณ์จังเลย โอ้ย มาลองกันดูก็ได
อย่าถอยที่เข้าไปดิเออ
้ จะเลือกข้างใน เหล่านั้น เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวฉันจะต่อย
ให้หอย
เฮ้ย
จูบอะไรล่ะ
ตบ
จูบอะไรคะเนี่ย
ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย
ระแวงอะไร
ลงตบดิ
เอาใหม่
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวฉันจะทีบ
ให้ขมิบ
เอ๊ะ
อะไร
เอาดีๆดิ
มึงกูเอาดีแล้วเนี่ย
ร้องดีๆพวกมึงนี่พูดกำกวม
ร้อง
เอายังไงกันนะ
อันเมื่อกี้ไม่รู้ เอาหมายถึงร้องดีๆร้องดีๆตบ
ลองดี ลองดีๆไง
เออแล้วดีด้วย
เดี๋ยวพี่จะจูบ
เดี๋ยวตีด้วยแบต
ให้แตก
เอ๊ะ
เฮ้ยอย่าไปทำมันเลย
มึงเหมือนมึงแก้แค้นว่ะ
มึงไปถีบเขานี่ผัวยังไม่เคยถีบขนาดนี้เลยเนี่ย
ครับ
โอ้โห
อ๋อได้รางวัลด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรอะเบล
ขอได้ปะ
อะไรโอ๊ย
อันนี้ขอได้ไหมเนี่ย
โอ้โหกินยากจังแม่คุณ
แกะถุงก่อน
แกถูกก็ดิ
อุ้ยของชอบเลยอ่ะ
อะไรนะ
ของชอบเลย
โอ้สองอันเลยเหรอ
ใช่พี่เนี่ย
ฟัง แบ่งกูอัน
โอ้โห
ป้าเก็บแรงไว้ตดเถอะ เอาดีๆ
เออเอา
เดี๋ยวพี่จะจูบ
โอ้ยเป็น
เดี๋ยวฉันจะตบ
ให้หลบไม่ทัน บัดซบ
ทำให้เขาอายให้หน้าเขาแดงโอ้โห
โอ้ยเป็นไง
สดชื่นไหม
ว้าว
ดีนะไอ้แก้วยังมาไม่ถึง
ตายแล้ว นี่
เป็นไร มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร ยืนตรงๆสิ
ช่วงนี้บอบบางมากเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันบอกไม่ได้
ทำไมบอกบาง
ไปคุยกับกูไป
คุยอะไร
เออรถพี่จอดอยู่หน้าเมนไปกับพี่
เมียล่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ตัวตรงๆวะ
ฮะ ยังไม่มายังไม่มา
เมย์ไม่มาเหรอ
เออมันพาลูกไปเต้นยังไม่มา
เออเออ
ทำไม
โชคดีนะ
เออ
มึงเดินตัวงอทำไมอ่ะ
เห็นเปล่าเห็นตัวอย่างไหมเนี่ย
ไปสู้เขาสู้เขา
โอ้
ทำไม
เฮ้ย
กลัวไหม